สำหรับพี่ ประเด็นแก่กว่าหรือเด็กกว่า แต่พูดเรื่องเนี้ยมันจะมีเรื่อง minor ด้วยนะ
เออมันก็ห่างเกินไงเราก็ เลย <chuckles> เลยมาสักพักแล้วนะ
สำหรับเนี่ย ยังไม่ค่อยเข้าใจคำว่า age gap กับ minor
อืม
คือนี่กำลังสงสัยอยู่ว่าที่มันเป็นประเด็น
อืม
ว่า อายุ20มันคือเข้ามหาลัยถูกปะ
ใช่
ปีสองปีหนึ่งถูกปะ
เออ
คบกับแฟนอยู่ปีหนึ่งอายุ19 18เนี่ยได้ปะ
ได้สำหรับเราไม่ได้ห่างกันขนาดนั้น
เออแต่บางคนมองว่าไม่ได้ไงเพราะยังไม่บรรลุนิติภาวะ
แต่มันอายุไม่ได้ห่างขนาดนั้นไง
คือเนี่ยก็มองแบบพี่ว่าอะถ้าเราไม่ได้อายุห่างกันมากขนาดนั้นอะมันควรจะคบกันได้ถูกไหม
อืม
แล้วคนที่มีแฟนแบบ อะสมมติว่าตอนเรียนปีหนึ่ง20ใช่ปะ
อืม
แฟนอยู่ปีสี่ ยี่สิบสาม
ก็เท่าไหร่ 22เอง 22 23 ปั๊มไม่ได้เยอะ
ยี่สิบสามยี่สิบสอง ยี่สิบสอง23อะไรเงี้ยแล้วเลิกแล้วแบบเรียนจบไปแล้วเขาไปทำงานอะไรเงี้ย
เออก็ไม่ได้เยอะ สำหรับเรารู้สึกว่าไม่ได้ห่างขนาดนั้น
ไม่เป็นใช่ปะ
เออ
อะแต่ถ้าสมมติว่าเรียนปีหนึ่งเนี้ย
อืม
แฟนทำงานอายุประมาณ28
ก็ห่าง แต่เราคิดว่าถ้าเป็นอายุมันก็21แล้วไงมันก็เลย
อ่าแสดงว่าถ้าสมมติบรรลุนิติภาวะ18คือได้หมดถูกปะ
ใช่สำหรับเรานะ
เออ แต่ถ้าสมมติว่าแบบอ่ะ20เนี่ยแฟนอายุสัก40เนี่ย30เนี่ย
ก็ถ้าเกิน20ถ้าคบกันก่อนเกิน20เรารู้สึกว่าไม่เป็นปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าคบกันก่อนหน้านั้นอะก็
ได้ใช่ปะ
อาจจะห่างอยู่ แต่เรารู้สึกว่ามันก็ต้องอยู่ในสถานะทางสังคมด้วยมั้ง
อ่ะแต่ถ้าสมมติว่าแบบอ่ะเราอายุ15เนี่ย
อืม
แฟนเราแบบ20ได้ปะ
ไม่ได้สำหรับเรา แต่ก็ต้องเข้าใจว่าสมมุติ ก่อน20อะเขาคบกันตอน13กับ18อย่างนี้แล้วรู้สึกว่ามันก็ยังอยู่ในช่วงที่มันเป็นเด็กไงแต่ถ้าเกิดว่า คนที่บรรลุแล้วกับคนที่ยังไม่บรรลุอะรู้สึกว่ามันก็ไม่เหมาะไหม
เออ อ่ะเราไว้ไหม <laughs> นี่ก็คิดแบบนี้เหมือนกัน
เออ
แต่แบบส่วนใหญ่อะคนมันจะชอบแบบ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยอะไรเงี้ยนี่เรามองว่า
ไม่ได้เลยเออ
เออใช่ความรักมันเลือกเวลาเกิดกับใครไม่ได้อยู่แล้วกับช่วงวัยมันก็เลือกไม่ได้ไง
อืม เออ
แต่ก็ดูความถูกต้องหน่อยอะไรเงี้ยบางทีมันก็แบบ
อ่า
เธอ15คบกับครู
เออนั่นน่ะ
ฝึกสอนอะไรเงี้ย
เรารู้สึกว่าอย่างนั้นมันก็ไม่ได้
มันก็ไม่ใช่
เอาถ้าประเด็นนี้สมมุติครูฝึกสอนแล้วครูฝึกสอนจบแล้วล่ะ เรารู้สึกว่ามันก็ไม่เหมาะอยู่ดีเนาะ
ไม่ได้เพี้ยน
เรารู้สึกว่ายังไงก็ไม่เหมาะ
มันก็เด็กอะแต่ว่าประเด็นเรื่องครูฝึกสอนมันจะเป็นเด็กม.6
ใช่
เออแต่ครูแบบ ฝึกสอนก็คือเรียนจบมันจะประมาณ23ไง
เออ
ได้ปะล่ะ
เห็นไหมอันนี้เรื่องมันก็พูดยากนะแบบเนี้ยแต่เราคิดว่ามันก็ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นอยู่แล้วไง
มันพูดยากอะไรเงี้ย อะถ้าตามความเป็นจริงอ่ะมันก็ไม่ควรที่จะรู้สึกมันก็ feel เหมือนหมอกับคนไข้
เออ
ถูกป่ะมันก็เป็นจรรยาบรรณ
อืม
ไงมันก็ต้องมีเรื่องจรรยาบรรณเข้ามา ไม่คือไปเห็นใน TikTok มาไม่ใช่หรอกแต่ละคนเพี้ยนมากอายุ
เออ
เห็นป่ะล่ะประเด็นสังคม
แต่เด็กกว่าหรือแก่กว่าสำหรับเรานะในวัยนี้เราก็รู้สึกว่า26 แล้วอะเราก็อยาก
ไทย มันมีเด็กกว่าแก่กว่าเท่ากัน
สำหรับเรามันก็ไม่ติดหรอกมันอยู่ที่ ความคิด
คุยกับใครแล้วมันโอเคถูกไหม
เออ
นี่ติด
ติดเรื่องเด็กหรือว่าแก่
นี่ชอบคนโตอ่ะ
อ่า
เพราะว่ามองว่า เด็กกว่าแล้วเราเด็กอยู่แล้วคือเรา
อืม
ความคิดเรามันโตแต่ว่า เรายังไม่เคยเจอคนที่เด็กกว่าแล้วเขา
มีความคิดโตกว่า
มีความคิดโตกว่าหรือไปพร้อมกับเราได้
อืม อืม
แต่ว่า พอเราไปคบคนแก่กว่ามันกลายเป็นแบบ เราเหมือนมี
พาเราโตไปด้วย
พาเราโตไปด้วยแล้วพาเราใช้ชีวิตเพราะว่าชีวิตเรามันก็ไม่ค่อยจะใช้เท่าไหร่อะไรเงี้ยพอมันมีคนที่
อ่า อ่า คอยไกด์
คอยไกด์ให้อะกลายเป็นว่าโอเคเราใช้ชีวิตได้ โอเคขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
สำหรับฉัน
อืม
<laughs> ฉันเลยมองว่า แก่กว่าแต่เนี่ยมองว่าเท่ากันสำหรับนี่เคยเจอมาทุกรูปแบบละ
อืม
ทั้งเด็ก
เท่ากัน
เท่ากันแล้วก็โตกว่า สำหรับนี่เท่ากันในวัยเรียนโอเค แต่วัยทำงานไม่โอเค
ใช่ อืม
เพราะมันคือวัยที่เรากำลังเริ่มทั้งคู่
ใช่
นี่อายุ24แฟนอายุเท่ากันสมมตินะแบบอ่ะแต่ถ้าคบกันตั้งแต่เรียนมหาลัยอะไรเงี้ย
อืม
มันได้พี่แต่ถ้ามาคบกันตอนที่แบบเรียนจบแล้วนี่มองว่ามันไม่เท่ากัน
อืม อืม
มันคือการเริ่มต้นที่จะทำงานคนหนึงก็ต้องปรับตัวทำงานเราก็ต้องปรับตัวทำงานแล้วมันกลายเป็นแบบว่า เหมือนคนละครึ่งครึ่งมาเจอกันแล้วมันให้กันไม่เต็มที่อ่ะตอนนั้นที่นี่มีนะแบบ
อืม
คุยกันก็ไม่เต็มที่จะใช้เงินก็ไม่เต็มที่ทำอะไรมันก็ไม่เต็มที่ไปหมดคือม
อืมั
นไม่พร้อมอ่ะ โอ้มันไม่พร้อมหลายๆอย่างนี่ก็เลยมองว่าเท่ากันอะไม่ work สำหรับนี่
แล้วตอนเด็กล่ะตอนคบกับเด็กกว่า
เราคบกับเด็กกว่าเหรอ
อืม
ตอนนั้นมันเด็กมากเลยที่คบกับเด็กกว่าคือเลยมองว่า
อ่า
ไม่ต้องเอาเด็กกว่าก็ได้ตอนนั้นอะที่เคยคุยกับคนเด็กกว่า นี่มองว่ากลายเป็นว่าเราอะจะทำตัวเหมือนเราอะจะต้อง
โตกว่าเขานำเขา
โตกว่าเขา ไม่ได้นำขนาดนั้นแต่ว่า เด็กมันอ้อนไง
อืม
เข้าใจไหมเด็กกว่ามันก็จะขี้อ้อนอะไรเงี้ยแต่มันกลายเป็นว่าเราอยากจะเสิร์ฟเขาเรื่องเงินมากขึ้นเราอยากหาเงินเพื่อที่จะได้ดูแลเขาไป
อ่า
อ่ะคนอื่นคิดยังไงไม่รู้แต่ในมุมเนี่ยเราสาย spoil ไง
อืม
เราสายเสิร์ฟอยู่แล้วเราเลยรู้สึกว่าเออพอเราโตกว่าเราก็อยาก เรามีงานทำเนาะเราก็อยากเสิร์ฟคนที่เด็กกว่าเราอะไรเงี้ย
อืม
แต่พอมีคนโตกว่า ไม่ใช่ว่าเราไม่เสิร์ฟเขานะแต่เรามองว่า เรา spoil เขาเหมือนกันแต่เราก็ให้ของหรือให้อะไรที่แบบเหมือนแลกกันอะ
อ่า
เขาให้เราเราให้เขาอะไรเงี้ย
ทั้งได้รับแล้วก็
ใช่เราเป็นทั้งผู้รับและผู้ให้และนี่เลยบอกว่า
อืม
แบบนั้นมัน work กับนี่มากกว่าอะไรเงี้ยชอบอะไรอย่างนั้นมากกว่าก็เลยชอบคนโตกว่ามากกว่า
อืม
ยังไม่เคยเจอคนโตกว่าที่ประสาทแดกด้วยเลยชีวิตเนี่ย
อืม
เอ้ยก็เจอมานะแต่ว่ามันไม่ใช่ประสาทแดกในที่แบบว่า
อ่า
เรื่องการใช้ชีวิตที่มันแบบว่าไม่เข้ากันเลยอะไรเงี้ย
แล้วเคยเจอคนที่โตกว่าแล้วเขาแบบข่มไหม
ไม่เคย ไม่เคยเจอ
อืม
แต่มันก็มีพวกเพี้ยนน่ะ
ใช่มันมีคนที่ข่มอ่ะ
พี่โตมาก่อนหนูพี่เกิดมาก่อน
เออ
แล้ว ก็ถ้าแก่มากก็ไปอยู่คนเดียวไป เพี้ยนอย่าเพี้ยนให้มาก